สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่บ้านของพ่อน้อยดาวเลี้ยงครับท่านผู้ชม มาตามเลขนะพ่อน้อย งวดที่แล้วพ่อน้อยก็ให้72กับ76เนาะครับท่านผู้ชม เลขก็เข้า72ข้างบนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวงวดวันที่1เอ้ยโทษครับงวดวันที่16มิถุนายนเนาะครับเนาะ มาตามเลขนำพ่อน้อยต่อเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเบิ่งเพิ่นจับคู่ให้กับบ่หลายคู่เนาะครับท่านผู้ชมก็แค่สองคู่หนึงก็72กับ76เนาะครับท่านผู้ชม ดอกดาวเลี้ยงเพิ่นกำลังจิงาม เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมนำกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าซุ่มเขาเจ้าหาเนี่ยเขาเจ้าคนก็ได้แสนกว่าแต่ละเดือนแต่ผัวเมียได้เร็ว
เนี่ยเบาหวานเปียเนาะ
เบาหวานเปีย
เออ
เพราะว่าไปรักษามาหายหลายคนแล้วซุ่มใดสิตัดขานี่ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เฮิบ
อืม
เอาใส่บาดแผล ตัวนี้
ตัวนี้เด้
กินสั้นนี่เฮาสิเอาล้างแผล ล้างบาดแผลเอาน้ำอุ่นแล้วก็ตัวนี้ใส่ทาแล้วก็พอนี่มันเปียกปุ๊บ
ล้างแผล
เฮาก็สิเอาตัวนี้แคปซูลตัวนี้
เอาไปใส่เออ
ใส่
ซุ่มเบาหวานเปียเห็นบ่
เบาหวานเปียที่ก่อนจะได้ตัดขาตัดหยังนี่เอาตัวนี้
อืม บ่พออาทิตย์บ่แห้ง
บ่พออาทิตย์รับประกันได้เลยนี่แห้ง
เออ เออ รับประกันได้ติ
รับประกันได้นี่ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
อืม โอ้
มันหายมาหลายคนแล้วแต่มีแต่ผู้เฒ่าก็ยังเศร้าเนาะ
อืมอันนี้เนาะครับท่านผู้ชม
เออ
พ่อน้อยดาวเลี้ยงเพิ่นขายอันยาแก้เบาหวานพร้อม
เออ อืม
เบาหวานเปียก็
อาหารเสริม
บ่เกินอาทิตย์เนาะ
บ่เกินอาทิตย์
เออก่อนสิมาเรียกเบอร์ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนพ่อน้อยเพิ่นขายยาแก้เบาหวานพร้อม
เออของผู้หญิงก็มีของผู้ชายก็มีซึ่งเป็นเบาหวาน
เออ
อันนี้กินสั้นเออแม่นบ่นี่อันนี้ลิ้นเสียม ตัวนี้ลิ้นเสียม
อืม
บ่ต้องย้านได้ตัดขา
อืมบ่เบาหวานบ่ต้องย้านตัดขาบ่
บ่ต้องย้านได้ตัดขาหายล้านเปอร์เซ็นต์
ขอ ขอเต้ายาตัวนี้ไปกินไปใช้
แม่น ได้ไปกินไปใส่ยาตัวนี้มันสิมีสุดน้อยสุดใหญ่สุด
เออ อืม
ราคาเฮาก็อยู่ตาม
ราคาก็บ่แพงเนาะ
เออบ่แพง
บ่เพียงนี้ก็มาอันเปรียบเทียบใส่กับอัน
อืม เออนี่นี่นี่แหละราคาเห็นบ่
อ๋อ
อืมนี่นี่นี่
โอ้เพิ่นมีราคาให้บอกพร้อม
เออ มีราคาให้พร้อม
อ๋อ
อันนี้คะแนน
อืม
อันนี้สมาชิก
อืม
เพราะว่าตัดขามันก็ทรมานเนาะ
โอ้ทรมาน
บาดนี้มันก็
อืม
จังไดก็ย่างบ่ได้เห็นว่าคันกินของเฮานี่
อืมคน
เดือนหนึงนี่คือหาย
อืม อ๋อ
นะแผลนี่จะหายเลยเดือนหนึงครับอีกอาทิตย์หนึงนี่หายถ้าใส่สมุนไพรซุมนี้มันเอาไป
แผลเปียนี่บ่แผลเปียก็บ่เกินอาทิตย์
เออ แม่นอาทิตย์หนึงแห้ง เพราะว่า
อันคนบ้านหนองหลวงอายุจักปี
โอ้อยู่นี่นะบ้านนั่นน้องยังซีนนี่ไหม
น้องยังซีนบ่
น้องยังซีน
น้องยังซีน
น้องยังซีนน้องยังซีน
อายุเพิ่นจักปี70
72 ปี
72 ปีก็ยังขาเปียก็เศร้าติ
ขาเปกะเศร้า บ่แม่นขาละตีนฟ้าตีนเลยล่ะ
อืม
ฟ้าตีน
โอ้
มันมีให้เลือก
นี่เรียกหลายอย่างเนาะราคาก็บ่แพง
บ่แพงตัวนี้เป็นของเบาหวานกินเบาหวาน
อืม
ให้เบาหวานลดควบคุมน้ำตาลอันนี้กาแฟนี่
อันนี้เป็นกาแฟเนาะ กาแฟ
กาแฟ
ลงเบอร์โทรให้เพิ่นนำแหน่ถ้าเพิ่นอยากโทร
ตัว
บาดนี้เบิ่ง บาดนี้เบิ่ง ยาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมบาดมาเบิ่งตัวเลขกับน้ำพอน้อยบัดนี้ งวดที่แล้วก็ให้ งวดที่แล้วก็ให้สองคู่เนาะจับให้สองคู่ก็มี72กับอัน76งวดที่แล้วก็ได้
มาอีกเด้ออันเลขทักษิณเด้อ
เออ โอ้ยบ่ถือก
เลขทักษิณมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ซื้อวานบ่ออกมาวานบ่ออกมาหลายปีก็เลยบ่ซื้อ
นั่นนั่นนั่น
42ก็โอ้72ก็บ่ซื้อ โอ้ย ดวงก็บ่มี
มันออกวันหยังล่ะเลขเฮางวดนี้
มาเอาตะกอนหมู่หั่นปล่อยตะปอนก้อนหมู่หุ่นเลขก็เลย
ออกวัน พุธบ่วันพฤหัส
ออกวันพุธ
วันพุธ
มันจะมานี่บ่
วันที่ 16
เออออกวันพุธ
ไม่ มันก็รูดให้รูดแล้วว่าซั่น
โอ้ยเลข
คันอยากได้ก็รูดก็รูดโลดเด้อหลักสี่
โอ้รุ่นหลักสี่ดิ
รูดหลักสี่
โอ้43รุ่นหลักสี่
ตัวเด่นเด้อนี่เด้อ
ตัวเด่น ตัวเด่นคือ43 43เพื่อนตัวใดโอ้ให้วิ่งสี่บ่หั่น
วิ่งสี่
เออวิ่งสี่ ให้วิ่งสี่ วิ่งสี่วิ่งสี่ลางเนาะ
แม่น
เพราะว่าเลขเขาเลขของคนน้อยเขามันเข้าตารางเลย
ที่เป็นตาราง
เออเป็นตารางเลยสูตรนี่
มาบ่เนาะศูนย์นี่เนาะ
มันบ่ แต่ว่าเลขน้ำทิพย์เด่นศูนย์เด้ให้วิ่งศูนย์ คือมันเข้ากันเลขตัวเดียวกันเลย
แต่ว่ามันดับมาคุงวดนี้เนาะ
เออ
ศูนย์นี่บ่ออกจักเที่ย
เออดับมาคุงวด อันงวดมื้อนึงพ่อน้อยก็บอกว่าดับศูนย์ก็แม่นอยู่ ก็บ่มาทั้งบนทั้งล่าง
สามเหรียญ เหรียญมันก็สิบ่เป็นศูนย์บ่ แต่ว่าสาม
มันเป็นสาม
งวดนี้จับคู่ให้สองตัวเท่านั้นบ่
จับคู่
อันแต่ว่าคู่งวดก็จับให้สองคู่เด้
สองตัว เด้อตัวรองเด้อ
โอ้อันนี้ตัววิ่งวิ่งเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
โอ้สามนี่ตัวร่อง เด่นสี่เลขวิ่งเขียนเบอร์โทรท่านผู้ชมเพิ่นนะครับเพิ่นต้องการยาอยากได้ยา
โทรสั่งเอา
เพิ่นครับเพิ่นอยากได้ยาเลขอันเลขก็เลขซุมนี้อันมันอันนั่นเนาะตัวโครงสร้างมันเนาะ
ตัวโครงสร้าง
แต่ว่าคันมักก็จับใส่ได้เด้บ่นี่
มักจับใส่ได้
เออจับใส่ได้มันก็เข้ามาสองงวดติดเลยเด้เข้าตัวตรงเลย เข้าตัวตรงมาสองงวดติดเลยเด้
แต่ว่าบ่พลาดจักงวดเลขวิ่ง
บ่พลาดแต่ว่าจับคู่ให้งวดอันงวดละสองคู่เนาะ
งวดละ
ก็มี43 49ล่างให้ก็วิ่ง4ร่อง3เลขวิ่ง อันนี้เบอร์โทรอันของพ่อน้อยเนาะครับท่านผู้ชม เบอร์โทรก็มี 09092467
89
89แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะเบอร์โทรเนาะขั้นต้องการยาก็ได้ขั้นท่านผู้ชมต้องการยา ชุดหนึ่งก็บ่แพงเนาะชุดหนึ่ง
ผู้ใดบ่อยากตัดขาก็ให้พิจารณา
<laughs> คาดว่าอยากตัดขาก็พิจารณาเนาะเบาหวาน
มีอาหารเสริมพร้อม
มีอาหาร
มีรายได้มีเงินเดือนให้พร้อม
โอ้นั่นครับ
มีโบนัสให้พร้อม
มีเงินเดือนมีโบนัสให้พร้อม
ผู้ใดอยากซอยเมียซอยผัวขายบ่อยากไปตากแดดบ่อยากไปเฮ็ดงานหนัก
อ๋อ
มีให้ปรึกษาพร้อม
อ๋อมี
บริษัทเฮาใหญ่พร้อม บริษัทใหญ่คฤหาสน์คฤหาสน์นี่100กว่าล้าน
โอ้บริษัทใหญ่โรงงานใหญ่เนาะ
ใหญ่โรงงานอยู่ราชบุรีแต่ว่า
โอ้โรงงานอยู่ราชบุรี
บริษัทอยู่นี่อยู่ภูเวียง
อืม
อยู่ภูเวียงบริษัทนี่
บริษัทอยู่ภูเวียง
เดี๋ยวเท่นนั้นเจ้าจะเอาลูกมันไม่เบิ่งดอกลูกท่านเดี๋ยวมาไปตัวมา
ท่านผู้ชมอยากเป็นสมาชิกก็โทรมาหาพ่อน้อยได้เนาะครับเนาะ
โทรมาได้
เออโทรมาได้คันผู้ใดอยากเป็นสมาชิก
อาหารเสริมมีหลายอย่าง
อยากเป็นสมาชิกบ่เลยอยากเป็นตัวแทนนะ
อยากเป็นตัวแทน
อยากเป็นตัวแทนก็โทรมาปรึกษากับพ่อน้อยได้เนาะครับเนาะนี่เบอร์โทรก็มีแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
สมุนไพรนี่มีแต่ออกจากเขาดิ
อืม
ก็เลยว่าตั้งมีแต่เขาขึ้นหน้าไปอบรมกันคน600กว่าคน
แต่ว่าตัวเลขพ่อน้อยจับคู่ให้แต่ 43
ของแจกของแถมบ่พอ
49นะครับท่านผู้ชมวิ่ง4ร่อง3
มีแต่ของ
เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะเลขพ่อน้อยมันก็เข้าสองงวดติดแล้ว
ตับไตหัวใจมาก
มักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
ซึ่งนี่แหละขวดง่ายๆนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระรวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
พระเอก
คลิปนี้สวัสดีครับ
ตัวนี้เป็น